สวัสดีครับ ผมรองรักนะครับ EXP Police 4.0 นะครับ จากธุรการปอกุ้งเผาสภ.เมืองสุโขทัยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการลงข้อมูลการตั้งค่าต่างๆ ในการวิเคราะห์อาชญากรรมประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งเราต้องทำทุกสัปดาห์นะครับ ตามตัวชี้วัดเลยนะครับ ก็จะเข้าหน้าเว็บนี้ครับ BGS นะครับ เพื่อนำ QR code ออกมาให้ได้นะครับ เพื่อใช้กับแอป Police 4.0 ในฟังก์ชัน Meeting นะครับ ก็รหัสที่จะเข้านะครับ จะเป็นรหัสตัวเดียวกับที่ใช้ในโปรแกรม OBS นะครับ ซึ่ง OBS เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ควบคุมระบบการตรวจต่างๆนะครับของ Police 4.0 นะครับเราได้รหัสมาแล้วเราเข้าไปครับล็อกอินครับปุ๊บวันนี้ครับใช้งานดีแนะนำเลยครับให้มันคืนครับการจราจรไม่ติดขัดนะครับลงไปครับเลือกไปที่แผนงานครับเสร็จแล้วก็เลือกแผนปฏิบัติงานครับก็จะขึ้นมาครับ เดือนนี้ประชุมวิเคราะห์ไปละ2ครั้ง ครั้งที่3นี้ผมสาธิตให้ดูไว้ให้เราประชุมเมื่อวันที่แล้วนะครับนี้เราจะลงใหม่ทำยังไงนะครับ ก็กดไปที่นี่ครับ เพิ่มครับขึ้นมาละ QR code มานั่งรอเราละนอนรอเราละจะทำไงให้ QR code ตัวนี้ใช้งานได้นะครับทำตามนี้ครับเลือกประเภทแผนนะครับ ก็แผนประชุมวิเคราะห์อาชญากรรม ชื่อเรื่องนะครับ ส่วนใหญ่ก็เขียนไปเลยครับ ประชุมวิเคราะห์อาชญากรรมเอาไม่ไปครับไม่เป็นไรครับประชุมวิเคราะห์นะครับประจำสัปดาห์ครับไม่ต้องเต็มมากเลยครับ เวลาน้อยนะครับ ครั้งที่3แล้วกันครับเพราะอาทิตย์นี้ครั้งที่3แล้วปึ๊บรายละเอียดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงมาเขาก็จะขึ้นว่าข้อมูลในการวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลในการวิเคราะห์ก็คืออาทิตย์นี้เราใช้ข้อมูลจากวันไหนถึงวันไหนแล้วก็ใส่ลงไปครับ ซึ่งของเมืองสุโขทัยเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วประชุมวันที่11นะครับ ข้อมูลที่จะอาทิตย์นี้จะประชุมวันศุกร์นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลวันที่12ถึง18นะครับ ก็ใส่ไปครับ12 ถึง18 สิงหาคมนะครับเขาจะได้รู้ครับว่าข้อมูลในการประชุมวิเคราะห์ครั้งนี้เนี่ยใช้ข้อมูลจากวันไหนถึงวันไหนนะครับเห็นอันนี้นะครับก็จะเป็นอัปโหลดไฟล์คือถ้าเราประชุมวิเคราะห์เสร็จเนี่ยธุรการปอทำการทำรายงานการประชุมเสร็จแล้วก็จะมาอัปโหลดไฟล์นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทำไว้ก่อน เราก็ติ๊กไปที่วันนี้เริ่มต้นนะครับ สิ้นสุดวันไหนเดี๋ยวผมลองเป็น5 ทุ่ม 10 5 ทุ่ม 8 นาทีไม่ได้ครับมันเป็นเลข เลขเข้าไปนะไม่เป็น5 ทุ่ม 5 ทุ่มเหมือนกันนะครับได้อยู่ย้อนหลัง สิ้นสุดก็เป็น 5 ทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ทำดึกนะครับงานเยอะทั้งวันครับได้แล้วครับ เสร็จแล้วแค่นี้ยังไม่ขึ้นอะไรครับเราก็ต้อง เลือกแผนที่ครับแผนที่ที่เราก็คือเป็นสถานีเราครับว่าเราอยู่ตรงไหนครับ เลือกไปครับแมป ก็ตอนนี้ผมลง แรดลองบ้านผมไปก่อนนะครับ ความจริงถ้าเราพิมพ์ชื่อสถานีมันก็จะขึ้นนะครับว่าสถานีเราอยู่ไหน นี่ผมปักไปที่บ้านผมก่อนนะครับเพราะวันนี้ผมต้อง หาไม่เจอครับบ้านหายครับ เจอแล้วเจอพิษณุโลกแล้ว นี่บ้านผมอยู่พิโลกครับก็ทำที่นี่นะครับ ทำที่โรงพักไม่ไหวเสียงดังครับโรงพักกำลังทุบอยู่ครับโป่งปังโป่งปัง ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับ เสร็จไม่ทันแน่ครับดูทรงแล้วนี่บ้านผมครับ ตรงนี้นะ ปักไปเลยครับปักหมุด อ้าวขึ้นมาแล้วครับ เสร็จ ปักหมุดไปที่บ้านนะครับได้ปักหมุดไปที่ อันนี้ครับเราก็เลือกแผนที่ครับ เสร็จแล้วเราก็ปักหมุดไปยังสถานที่ที่เราจะประชุมนะครับส่วนใหญ่ก็พิมพ์ชื่อสถานีไปครับก็จะขึ้นละหรือไม่ก็ลากสถานีก็จะขึ้นครับ เสร็จแล้วก็กด เซฟ ด้านล่างครับปึ๊บ แผนการประชุมก็จะขึ้นมาแล้วว่าเราตั้งใจจะประชุมวันนี้นะนี่ครับเราก็กดเข้าไปทีหนึ่ง ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็คลิก ที่ ดาวน์โหลดไฟล์นะครับว่าดาวน์โหลด QR code ครับมันใช้ได้หรือยัง เมื่อท่านทำ save หมดเรียบร้อยแล้ววันนี้จะประชุมใช่ไหมครับท่านก็ print QR code ตัวนี้นะครับออกมา กดนี่ครับจะ save นะ print QR code ไปแปะที่ห้องประชุมหรือว่าจะเข้าไปที่แอป Police 4.0 นะครับก็กดเข้าเวรให้เรียบร้อยนะครับฟังก์ชันเป็นฟังก์ชัน
แล้วท่านก็ ส่งให้ในกลุ่มไลน์ให้สแกนเองก็ได้ครับ
meeting นะครับปึ๊บกดไปปุ๊บมันจะขึ้นมาแล้วครับ กดไปที่ตัวสแกนนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ก็หันหน้าเซลฟี่ถ่ายรูปตัวเองครับป้อง โอ้เต็มๆครับ เรียบร้อยครับก็กด save ครับ เมื่อท่านกด save เสร็จแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะกลับเลยซึ่ง ไม่ครบขั้นตอนนะครับท่านให้ท่านกดกลับไปที่ ชื่อแผนการประชุมอีกรอบหนึ่งครับท่านลากลงไปด้านล่างครับกดไปที่การปฏิบัติงานครับ กดไปแล้วครับท่านก็พิมพ์เลยครับว่าท่านทำหน้าที่อะไรก็ทุกสายงานก็จะพิมพ์หน้าที่ตัวเองครับผู้กำกับทำอะไรรองปทำอะไรสภทำอะไรสวัสดิ์จราจรทำอะไรอย่างนี้นะครับ เลขาการประชุม นี่ท่านกด save ครับ ปึ๊บเท่านี้เสร็จแล้วครับ ผลการประชุมเนี่ยผลการปฏิบัติงานก็จะเข้าไปแล้วครับ เสร็จแล้วถ้าท่านลง ในแอปในมือถือ POLICE 4.0 เรียบร้อยแล้วเนี่ยผลการปฏิบัติก็จะวิ่งเข้าไปแล้วครับเหมือนเมื่อกี้นะครับผมก็จะกดไปที่รายละเอียดการเข้าร่วมนะครับดูซิจะขึ้นไหมครับก็กดไปครับ ขึ้นมาแล้วครับ ก็จะเป็น ขึ้นชื่อแล้วว่าท่านนวรักษ์รองกับปเลขาการประชุมนะครับผู้กำกับก็สแกนของตัวเองแล้วก็พิมพ์ไปว่า ผู้กำกับการสถานีนะครับเป็นประธานการประชุม แล้วก็สปแจ้งรายละเอียด สวัสดิ์อำนวยการ สวัสดิ์สืบรองกับสืบ งานสอบสวนนะครับลงไปท่านั้นก็เสร็จแล้วครับ ฟังก์ชันต่างๆก็จะลงครบมาเรียบร้อยครับเสร็จแล้วท่านก็ ปิดการประชุมประจำสัปดาห์ครับ ธุรการก็ ทำรายงานประชุมเสร็จแล้วกลับมาที่อัปโหลดไฟล์ตรงนี้ครับปึ๊บอัปโหลดไฟล์ ท่านก็โหลดไฟล์การประชุมไปครับอันนี้เป็นวิเคราะห์อาชญากรรมนะท่านก็พิมพ์ใส่ไปแล้ว Open ครับ ไฟล์ท่านก็วิ่งเข้าไปแล้วครับเป็น PDF เรียบร้อยครับท่านก็จะจบการ ประชุมวิเคราะห์อาชญากรรมครับง่ายๆแค่นี้นะครับประจำสัปดาห์หนึ่งครั้ง ท่านก็เลือกไปเลยครับว่าสัปดาห์นี้ท่านจะประชุมวันไหนครับพิมพ์รอล่วงหน้าก็ได้ว่า ทีนี้วันจันทร์หรือทีนี้วันศุกร์นะครับท่านก็พิมพ์เข้าไปท่านก็ลงโปรแกรมไว้ก่อน ถ้า ท่านจะประชุมและท่านก็มาเข้าหน้าเว็บตอนนั้นเลยเนี่ย ค่อนข้างเสี่ยงนะครับว่าจะเข้าหน้าเว็บไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เข้าได้เมื่อไหร่ใส่ยาวเลยครับว่าอาทิตย์นี้ต้องรีบละ เอา QR code ออกมาได้ก่อนนะครับสแกนเมื่อไหร่ก็เริ่มการประชุมตามเวลาที่ตั้งไว้ด้านข้างนี้นะครับ ก็สำหรับ การประชุมวิเคราะห์อาชญากรรมประจำสัปดาห์น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ